ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ มาฮอดบ้านพ่อทองใสแล้ว ส่วนกระเป๋าพิณให้ไอ้ทองต้นฝากไอ้ทองต้นซื้ออยู่นะครับไอ้ทองต้นก็สิเข้ามามื้อนี้ ทองเบียดบ่อยู่ครับ เหลือแต่รถตู้สองคันกับรถกระบะคันหนึ่งทองเบียดไปคำชะโนด อันนี้เป็นรถธิดาพร ตัวนี้เป็นของทองเบียดนี่รถสี่ประตูเพิ่น พ่อใหญ่ก็เบิ่งมวยอยู่ทางในพู้นนะครับ มาฮอดดนล่ะเพิ่งถ่ายคลิปถ่ายต้นอยู่ครับ ฝากทองต้นซื้อกระเป๋าพิณ พ่อใหญ่เรากำลังเบิ่งมวยอยู่ นี่ก็พิณพ่อใหญ่เราเอามาขัดมื้อเช้า นี่พ่อใหญ่เพิ่นก็ใส่คอนแทคนะครับเพิ่น ตอนแรกเพิ่นเป็นโปร่ง หัวของอาจารย์สมัย ทองเบียดน่าสิฮอดมื้อแลงครับทองเบียด เฮ็ดแนวกว้างขวาง พ่อใหญ่เราก็มาเบิ่งมวยเฮาแต่แล้วครับ เดี๋ยวถ่ายต้นจักคราวครับพี่น้อง ครับไปต้นตอนนี้ต้นมาฮอดเรียบร้อยครับนี่กระเป๋าพิณสองอัน ฝากไอ้ต้นซื้อครับทองต้น
ครับ
เดี๋ยวแจกเอาแจกผู้เบิ่งได้ครับมื้อนี้
ของแท้เลยครับของแท้เลยครับ
ของแท้ครับเพราะว่าในหุ่มกันก็ได้อ้าย นี่ครับทองต้นลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนพ่อใหญ่ผู้หนึ่ง
ครับผม
อ่า
นี่ดิ
มาฮอดแล้วครับเป็นกระเป๋าพิณ
ไม่ได้เพราะในตั้งใจมาเลยว่านะ เอาแล้วกันเลยคน
เสียให้พ่อใหญ่เส้นครับเอาไปแจกผู้เบิ่ง โอเค
เอาครับก็ดีให้พ่อใหญ่ฟังเบิ่งที่ตรง
นางว่า
นั่งลงล่าง
เข้าไฟเลยนะ
มาไกลครับพี่น้องมาจากเดชอุดมมาเลยนี่
เดี๋ยวเอาปลามาให้ปอกัน
ทองต้นมาครับลูกศิษย์เพิ่น นี่ซื้อแจกพี่น้องอีดีครับไผที่เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่เบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งช่องของผม ก็สิให้พ่อใหญ่เซ็นให้เอาลายสำทายได้ลายเซ็นไผอยากได้ลายเซ็นพ่อใหญ่หลายๆ
นะของฝาก วันเกิดพ่อใหญ่ย้อนหลัง พระสังกระจายแก่นมะขามครับ
ครับผม
โอ้คนกิ้งลูกที่เบี้ยนเบี้ยนที่โอ้คนกิ้งลูกเลย
ลูกจะให้ผู้ควายคนเนี่ย
โอ้คนกิ้งลูกเลยนี่เหรอพูด คนกิ้งลูกเลยสู้ๆเลยครับคนกิ้ง
เดี๋ยวใส่รถ
ตัวไอ้พันสมบูรณ์พูดสุขคือเพิ่นเหมือนมานั่งจุยเลย
นะตอนนี้พ่อใหญ่กำลังเซ็นพี่น้อง ของแท้ของจริงครับ เส้นหลายหม่องเลยเด้อครับ เข้ามากหลายหลาย ส่วนของแจกก็แจกของขายก็ขายพี่น้อง
แบ่งปันกัน
แบ่งปันกันไป
แบ่งปันกันใส่แบ่งปันกัน
ข้างบนนี่เป็นของลายเส้นฟอข้างล่างนี่เป็นชื่อทองเบียด เส้นจริงสดๆครับทาให้เบิ่งเลย นี่พี่น้อง ลายเซ็นพ่อ
75ครับ ออกแล้วครับ งวดเมื่อกี้ 75
ท้องต้นถือซ้ำ
75เลย
นี่ลายเซ็น เซ็นสดๆพี่น้อง เซ็นแล้วก็ให้พ่อจับฉลากไผสิได้เนาะ
จับฉลากอ๋อ มามื้อนี้ก็ได้วีซ่าตัวตอบ เดี๋ยวเพิ่นว่าบ่
พอแล้วบ่พ่อ เอาเซ็นได้หลายหม้องก็ได้ <laughs> ไผมักลายเซ็นไปนี่เด้อ ของแท้
ลายเส้นสั่นอยู่ในหังสั่นสูเห็นบ่ตวนเป๋อยากเห็นบ่เพิ่นว่าอยากไปเป๋บักนี่สเตสูบ่ว่าเสือกเตสูไอ้ตวนเป๋บ่เนาะพอเนาะ
นี่ลายเซ็นอ้าว
อ่า
ดีปานหยังพี่น้อง หลายหม้องปานใดเราจะเซ็นให้ ตัวนี้เป็นกองสลากครับ40คน แจก2คน
40แจก2ว่าคุ้มค่า สัดส่วน
บ่ครับแจกก็แจกส่วนขายก็ขายได้พี่น้องแม่น
ขายไป บ๊อบบี้
ถ้าไผสิซื้อก็ประมาณเท่าไหร่พอนี่
700
700โอ้ยลายเซ็น ลายเซ็นเราบ่คือไผเลย อีหลีแหละ ปลอมบ่ได้ปลอมบ่ได้
เป็นคือจังยันนี่เลยไปเส้นดีกว่า
นี่เซ็น เซ็นสดๆพี่น้อง ถ่ายอีกใบหนึ่งครับผม ตอนนี้เป็นใบที่2พี่น้อง ตอนนี้กำลังเซ็น ลายเซ็นนี่ก็แพงเสียไม่ได้เนาะ
ลายเส้นแพงแล้ว
ลายเซ็นมันแพงเลย
เมื่อนั้นเช่นไปอเมริกา
ลายเส้นไปอเมริกา
กับอาจารย์พงษ์
ใบที่2ครับใบแรกเรียบร้อย
เจ้าคือเด็กว่าแม่กำลัง
ต่อไปจะเป็นการจับสลากครับพี่น้องครับพ่อใหญ่เสร็จแล้วครับ แจกคือแจกครับพี่น้อง บอกคำใดคำนั้นครับ
ช่องนี้จะให้
บอกคำใดคำนั้นพี่น้อง สิ้นเดือนก็คือสิ้นเดือนครับบ่เคยตัวดอก
สิ้นเดือนกับ30แล้วเนาะ
จังนั้นเราก็จับสลากครับพ่อใหญ่จับตอนแรกว่าจะให้ทองเบียดกับพ่อใหญ่จับครับผู้ด่านทองเบียดทำมาอยู่ก็เลยให้พ่อใหญ่จับไปเลย2อัน แดดร้อนครับช่วงนี้ ไผได้นี่โชคดีคักเลยนี่ เฮ้อนะครับตอนนี้จะถอดลำดับพ่อใหญ่แล้วจับฉลากแล้ว 40 คนนะครับอยากได้นี่ผู้โชคดี2คนเท่านั้น
มาพอสิก่อน
อ้าวเต็ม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 จับได้เบอร์ได้เนาะผู้ใดเนาะอ่านเบิ่งได้ต้นเดี๋ยวเอาเบอร์หนึ่งก่อนเปิดได้ครับ
อันชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ
เอาเปิดไผเนาะชื่อไผเนาะรุ่นเบิ่งเด้อ
คุณ สุภกิจฟ่องคำ
ใช่ครับเบิ่งรายชื่อคุณสุภกิจปองคำครับผม ฮะ
ฮะ
โตบ่
อ้าวบ่ตอนนี้
โตบ่เอ้า
มันดวงอยู่นี่เลยเฮ็ด
เห็นเนาะโปร่งใสโปร่งใส
เอาโปร่งใสครับบ่ได้เตรียมหยังครับ
โปร่งใสครับโปร่งใสโปร่งใสครับ
โอ้ตั้งดวงดีดอกมาหาพ่อใหญ่ได้กระเป๋าพิณพร้อมมื้อนี้
โปร่งใส ไอ้นี่เราพอเราโปร่งใสเนาะพอเอามาใส่นี่กันนี่เนาะ
เออ
แม่นๆครับอันนี้บ่ได้เตรียมมาหยังนะครับก็ 40
ว่าได้เตรียมมาหยัง
บ่ได้เตรียมครับบ่ได้เตรียมครับ
คน รายชื่อที่ผมลงเลยครับ อันนี้มากับทองต้นผมก็บ่ฮู้ได้ว่าเป็นเพิ่นเด้
มาก็ต้องตนบ่ฮู้จักว่ามัน
เออน่ะน่ะ
บ่ผมก็บ่ฮู้อีเด้ว่าเป็นเพิ่นเด้นี่
พอได้วีซ่าอีกเครื่องไหนกระเป๋าใส่วีซ่าเมื่ออีก
โอ้ เออโอ้ย
เออบ่ได้เตรียมเลยดิ
เอาตัวนี้บาดนี้
บ่ได้เตรียมครับเอาตัวที่2พ่อใหญ่จับแล้ว
เอาไม้บ่เอาตัวไม้เลย
อ้าวสั้น
เอาต่อไปสั้นสั้นสั้น
เด้อ
ๆอันนี้บ่ได้เตรียมเด้พี่น้อง
เอา เอา เอาบ่สิจกบานเด้อ
เอาพอสิจับเอา
เออ
วิดีโอบ่ได้ตัดต่อ
บ่ได้ตัดต่อครับตอนจับเอา
อ่า
นี่เด้อครับเด้อ
ครับผม คุณหยังน้อครับ
จุธามาศ ชอบคุย
เฮ้อ ไผคุณจุฑามาศชอบคุยถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อครับเด้อ
จุธามาศชอบคุย
ติดต่อมาหาผมใน Facebook นะครับส่งที่อยู่มาเดี๋ยวผมจะส่งกระเป๋าพิณให้นะครับส่วนกระเป๋าใบหนึ่งนี่คือจะให้น้องไปเลยครับมาเลือกเอาเฮามาเลือกเอา
ให้เขาไปที่บ่ได้
โอ้ปกติคนจริงหลกเลยพอดีเออ
เออมึง
บ่ได้เตรียมนะครับพี่น้อง
บ่ได้เตรียมกันเลยนะอีพอก็ยังจนตื่นเลยนะ
บ่ครับ
ไปที่ มื้อนี้ไปเอาขันหามา
แสดงว่ามีดวง เออ
แม่นตั้งมีดวงนะครับมากับไอ้ต้นพร้อมพี่น้อง
เก็บดอกไม้ ดอก
ตั้งมากับไอ้ต้นเด้ครับผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมานำไอ้ต้นนะเพิ่นว่ามาเพิ่นสิมาผู้เดียวไอ้ต้น
แจกใส่ไปเลย มีเงินที่กระเป๋าเจ้าบาท เออ เอาไปใส่มาเอาขัน
โอ้ยเอาคันหามาเด้อพี่น้อง
แสดงว่าดวงมื้อนี้
เออแปลกเนาะผู้ที่คนที่รู้ว่าพอ
บ่แสดงว่าดวงบ่ได้เตรียมมาได้หยังเลยครับพี่น้อง
พอเราเป็นง่วงที่แบบ
ผมก็งงว่าเอาผมเองครับว่าซั่นผมก็เลยงง
มันก็ยังบ่ว่ามันเป็นคน ดวงมึงดีมื้อนี้
มี2ใบอีกใบหนึ่งคุณจุฑามาศนะครับติดต่อกับ ผมด่วนนะครับ ให้จับอีกผู้หนึ่งถ้าผู้นี้บ่ติดต่อมาก็ สิให้
จับไหม
คนนี้แม่นเดี๋ยวให้ต้นถ่าก่อนถ่าต้นก่อน ผู้นั้นผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นชื่อเพิ่นได้ครับพี่น้องพ่อใหญ่จับเพิ่นมาก็ผมเองครับว่าซั่นเอ้าตั้งดวงดีดอกตั้งดวงดีมาแต่กับไอ้ต้นนะครับมาครับพ่อใหญ่
เอาดอก ไม่เก็บให้เล่าบ่ฮู้จักขีบเด้มันสิเอาแต่ดอกเด้
เพิ่นกำลัง
เอาใบมันนำ
ไปเก็บดอกไม้ครับกระเป๋าพิณซ้อกัน โอ้ ตั้งมานดอกเว้ย
หมาเนาะหมอนี่เนาะ
ตั้งมานแล้ว ผมบ่ฮู้ซ้ำได้ครับว่าเป็นชื่อเพิ่นนะ เพิ่นได้ว่าขึ้นมาเองผมเองครับว่าซั่น
กูก็บ่ฮู้ว่าชื่อมันนี่กัน
บ่ ผมก็บ่ฮู้ได้ผมก็เอาไปเอาอันคอมเมนต์ชื่ออยู่คอมเมนต์เขามาเมนต์ไว้ เหลืออีกผู้หนึ่งพี่น้อง ถ้าคุณจุฑามาศบ่ติดต่อมาผมก็สิเอารายชื่อต่อไปนี้แจกนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ติดต่อมาหาผมใน Facebook ทองเบนครับผม ส่วนกระเป๋าไผอยากได้นะครับพ่อใหญ่เพิ่นว่า700นะพ่อเนาะ ยังบ่รวมส่งนะครับพี่น้องมีค่ากล่องมีค่าส่งอีก
แต่พอก็ใส่จังซี่ล่ะ มันเป้แน่ห่างแน่ ของธรรมดา
ของพ่อใหญ่ก็แนวนี้แหละครับ
ไปเลยก็ได้
ถ้าใครอยากได้เป็นพิเศษก็ประมาณ700บาทครับผม เดี๋ยวผมเป็นธุระแล้วก็มาให้พ่อเซ็นให้ ขายซะเว้าง่ายๆเนาะ อยากได้ลายเซ็นก็ติดต่อผมมาพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนพ่อจับคนที่3ครับ อ้าว จับสลากนี่ได้อยู่นี่ผมก็บ่ฮู้ว่ามากับไอ้ต้นว่าชื่อนี่นะ
บอก เบนบอกเลยให้จริงจ่ายจริงว่าสั่นจบเลย เบนก็บอกอีกสเต็ปหนึ่ง
อ้าว
ให้จริงจ่ายจริงว่าสั่น
เอาตัวปิ้นขึ้นจังหน่อยดึงขึ้นดึงตัวปิ้น
เออพอดีหมออยากได้กระเป๋าพอดีตัวละได้พอดีเลย
พาดของเขาพอ
มันต้องดวงดีดอกเว้ย
เออป้อนลูกหลานนำแน่
ตัวชื่อหยังก่อ สุภกิจตัวส่งมาตอนได้ปะ
ป้องคำ สุภกิจป้องคำอันนี้ก็ยังโอ้โหได้มาเขาติดตาม
บ่ผมก็เขียนชื่อลงไปมื้อเช้านี่เขียนอยู่ในสลากนะ
ผมปฏิไลก่อน
เดี๋ยวเขาเอิ้นว่าคนดีของแท้
ก่อนปฏิไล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 อมจีนี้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 สาธุคุณครูบาอาจารย์นำกบนำของลูกศิษย์พวกข้ามื้อนี้ดวงดีที่สุดใน หมู่ไว้แต่แม่สาธุไป
อะไรกระเป๋าพิณเอาใส่พิณเบิ่งเอา
เออใส่พินสะพายเมื่อเลยจุยๆเลย
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
สามารถตึกแหได้ปลาใส่ของเมื่อเลยบาด
มากับอาจารย์ต้นบ่ได้
เออ
ได้กระเป๋าพิณมานำพอดี
โอ้ยได้สวัสดิ์เตรียมกันเด้อบ่ได้เตรียมเด้อดิ
บ่ครับบ่ได้เตรียมเลย
พอไปประหยัดไหนพอก็ยังงงคือกัน
พอเราก็จับมีคลิปให้เบิ่งอยู่
บ่มีผู้ใดมาบอก
ผมก็บ่ฮู้ได้ต้นเนาะ
ไอ้ก็ยังบ่ฮู้ว่าชื่อไอ้นามสกุลป่องคำก็ยังบ่ฮู้
ตัวไปเม่นตอนได้ปะ
เออ
ลงคลิปมื้อแรกบ่โอ้แสดงว่าติดตามแสดงว่าติดตาม
งานโอ้ ตามแล้ว
พ่อใหญ่เฮ็ดให้อย่างดีพี่น้องโอ้ยได้ลายมือพ่อใหญ่
ไปถ่ายกับน้องนำไปนั่งนำด้วยไอ้เรื่อย
บ่เป็นหยังอ้ายบ่เป็นหยังอ้ายเข้าไปกันก็ได้ เพราะว่าสิจับอีกผู้หนึงอะนะครับ จับเพื่อคนนั้นบ่ติดต่อมาผมก็สิให้คนที่จับต่อไปอีกเนาะพี่น้อง โอ้ยได้แบบดีพี่น้องบัดนี้ โอ้ย
ถ่ายเอา
อ้าว
มาจริงจ่ายจริง
บอกจริงแจกจริงอีหลีพี่น้อง
ช่องนี้จ่ายจริง
ตอบแทนพี่น้องที่เขามาสนับสนุนเขามาอันนี้ที่โตนชาติเอาบอกง่ายๆครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
เอาอีกคนหนึ่งบ่
เอาอีกผู้หนึงเอาไอ้ต้นเอากล้องมาให้พ่อใหญ่เบิ่ง
เอา โปร่งใสโปร่งใส
จะจับไว้
เอาจับไว้โปร่งใสเอาเอา
ฮอนเจ้าฮอนเจ้าฮอน ฮอนเอาไปเห็นดอก
เออ พอจับเบิ่ง
เอาโปร่งใสเด้อผมมีหยังเด้อครับ
นะ
เอาเปิดเบิ่งไอ้ต้นผู้อ่านสลากครับเถินเถินเอา
คุณภูวนาถบุตรดี
อ้าวตัวนี้
คุณภูวนาถบุตรดี
ครับผมภายใน2มื้อนะครับถ้าคุณจุฑามาศบ่ติดต่อมา
ภูวนาถบุตรดี
ให้คุณภูวนาถนะครับเดี๋ยวผมแจ้งไปในเฟซเนาะครับติดต่อผมมาไว้นำถ้าอีกคนนึงบ่มาเอากระเป๋านะครับผมจะส่งให้ผู้นี้ผู้ดวงดีผู้ที่3ของมื้อนี้ที่พอเฮาจับได้เนาะ โอเคครับไปโดนขอบคุณครับ
ครับผมภูวนาถ
พ่อใหญ่ก็เซ็นให้เบิดนะครับเดี๋ยวนี่แหละครับผมจะส่งให้
เนี่ย ที่ผมนวลโอ้
หมอนี่ต้องดวงดีเลยพี่น้อง
ตัดตัว โอ้บ่ได้เตรียมเลยบ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียม
ผมก็บ่ฮู้ว่าชื่อว่าหมอส่งมากันผมก็บ่ฮู้มันหลายคนเนาะมาติดตามมาคอมเมนต์
แต่จักบ่ฮู้ฮู้แต่อยู่ซื่อสุภกิจอยู่แต่ว่าบ่คิดว่าสิเป็นหมอนะประดิษฐ์ป้องคำมันก็
ผมก็งงอยู่เลยพ่อใหญ่ก็ยังงงอยู่บ่ครับ พี่น้องมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับผม
ท่องต้นก็มาเยี่ยมยามกับพ่อใหญ่ครับผู้ที่ได้กระเป๋าพิณนี่แหละครับพอต้องใช้ท่องต้นแล้วก็สุภกิจผู้หมามื้อนี้ก็ท่องเบนขอลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงครับผม